กิน
จ้า
ดูโทรศัพท์
มันเย็นพอดี
แต่
จ้ากินเสร็จค่ะ ฟังยายนะ ยายจะพูดให้ฟัง เอาใส่จานนี้ลูก น้องเค้กจานนี้ไม่ได้ จานนี้มันสกปรกหนูก็ดูหน่อยสินั่งลง คือโอ้ยนั่งสวยมาก ไหนล้างดูที่ไหนมือดิไหนล้างมือ โอเค อุ้ยล้างมือยังไงนี่ <laughs> ร้อนไหมลูกร้อนไหม ฟังยายก่อนนะคะ คือเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี่อันนี้ หนูต้องกินข้าวก่อนพอกินข้าวเสร็จ หนูก็ อาบน้ำแปรงฟัน แล้วอะไรอีกสระผมไหม เอาล้างจมูกไหมคะ เอาแล้วก็ เอาล้างจมูกแล้วทำไง อาบน้ำเสร็จ อาบน้ำเสร็จทำไง ไปทาครีมทาครีมเสร็จทาแป้งทาแป้งเสร็จทำไงใส่แพมเพิร์สเสร็จทำยังไง
อยากกินของ
อ๋อ
อยากกินของ
ใส่คิงคอง
พอกินของหนูทำไมหนูกินเยอะจริง อะไร เอาตังค์ให้เลย
ให้หน่อยเอาข้าวใส่ด้วยนะลูกเอาข้าวใส่อ่ะ ข้าวใส่ด้วยนะคะ เก่งมากเลย อย่าแย่งกันไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งนี่เห็นไหมนี่หล่นเลยหล่นแล้วทีนี้มันต้องได้ให้หมาแล้วทีนี้ อย่าแย่งกันมันมีเยอะแยะ
เบอร์จะอ้วก
อ้าวว่ายมาอ้วกใส่จานยายหนูก็อ้วกใส่จานหนูอะไรไว้ให้ห้องก็ได้ ไอ้ห้องมันกินหนูก็เอาข้าวใส่ด้วยอ้วกเขาใส่ละวะอ้วก หนูต้องกินข้าวนะไม่กินข้าวไม่มีกำลังนะ หนูจะอ่อนแรงหนูจะไม่โตนะคะ
อร่อย
หนูจะตัวเล็ก
เราไปกินข้าว
มากินข้าวเด้อเขาเอิญน้องพี่พลอยพี่พลอยเรียกมากินข้าว
มี
ไอ้ซอมบี้อยู่ไหนอะลูก ซอมบี้อย่ามากินข้าวกับหนูนะ ตาเล่ไปไหนลูก
เล่ไปนะ
อ๋อตาเล่ไปนะไปกับใครคะ
จะกับตะบน
<laughs> ตาเล่ไปนากับตาฝน ได้ปลามาไหมนะ ได้ปลาไปให้ญาติแตนกินไหม
แม่
แน่ เอากินเอาข้าวใส่หน่อย โอ้ไม่เอาข้าวเลย โอ้เอากินไข่ก็กิน โอ้โหแตกละ ล้างจมูกออกก็เป็นออกเป็นบักไหลเลย
มีไข่
มีไข่เหรอคะ โอ้ยไม่ต้องไปอย่าให้เพื่อนเบิ้ง <laughs> ใคร กินข้าวเยอะๆเห็นไหมนั่นยายบอกคุณยายบอกคุณป้าบอก กินข้าวเยอะๆอะไรอะคะ
จะแสง
เมื่อกี้อะไรคะ เมื่อกี้นี่เห็นอะไรคะ แชร์ให้แล้วค่ะน่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ หิวข้าวเลยใช่ไหมคะนี่กินข้าวกับไข่ค่ะ อันนี้จะกินข้าวเขาก็ไปล้างมือล้างมือมาแล้ว
หนูไม่ให้ด้วย
เอาพี่พลอยกินนี่นี่น้องเพชรกินตรงนี้นะคะกินคนละอัน กินเยอะๆเลยกินให้หมดจ้า
อาจารย์ ขอบคุณค่ะพี่บอย
เฮ้
เอ
ยขอบคุณค่ะพี่พลอย
้ย เอาแต่พี่บอยแบ่งให้
จ้าเห็นไหมดีไหมอย่าพี่พลอยอย่าทำหก
จกเลยจกเลย
พี่พลอยอย่าทำตกเลยมันไอแดะไอเห่าไอหงหงจะได้กิน อย่าทำตกนะเดี๋ยวไอหงกินต่อ พอแล้วค่ะพี่พลอยไม่ต้องเล่นค่ะนั่นไงใครมา
ตอนนี้มา
อ๋อตาเล่มาตาเล่ไปนามาแล้ว
ตอนนี้เหนื่อย
ตาเล่เหนื่อย ตาเล่ไปทำอะไรถึงเหนื่อย
ตอนนี้ปวดท้องในใจเยี่ยว
อ๋อตาเล่ปวดท้องไปเยี่ยว
เรียกไปทำไม
ตาเล่ไปทำไมมา ตาเล่ได้อะไรมากินไหมนะ
หนูรักกินหมู
ตาเล่ไปดามาแล้วได้ไปดูน้ำ
ตอนนี้หนูกินหมู
ตาเล่ไปทำ ไร่พักเกษตรมาบอ
ลูกสาวไปนะนะ จ๋า
เอ้ยเยี่ยม เขาบอกว่าเยี่ยมตาเล่เยี่ยม
ข้าวไข่เจียวเหรอ
หนูอร่อย
อร่อย
กินค่ะขอบคุณค่ะโอ้กินด้วยกันไหมพนักงาน
กินด้วยกันไหม
ขอบคุณค่ะ
ตายกินด้วยกันไหม
กินข้าวไหมคะ
ครับกินครับ
โอ้ระวังนะน้องเพชรมันจะตกนะน่ะแต่ไม่เอาไม่เอาห้องไปห้องไปก่อนอย่าเพิ่งยังไม่ถึงเวลา
ไป ยังไม่ถึงเวลาเลยเล่า
ห้องต้องกินที่หลังน้องเพชรน้องพลอย พี่พลอยน้องเพชร
เอ้ไปร่วงเรื่องว่า
ได้อะไร โอ้เปิดเต็มแล้วเนี่ย นั่นแหละพอดีเลยเห็นไหมถ้ากินหมดก็ไปอาบน้ำใส่ชุดใหม่สวยๆไปเที่ยวกัน
เราจะดูนี่
ไหน ห้องเหรอ
จะดูนี่
อ๋อดูขาเหมือนกันเลยคนละข้างเลย ขาหนูไปโดนอะไรมาเนี่ยลูก ขาหนูไปโดนอะไรมา
หนูล้ม
หนูล้มเหรอ โอ้
พอล้มด้วยอ่ะ
พลอยล้มด้วยนี่พลอยมีแผลด้วยนี่ที่แขน
เพื่อหนูล้มมันปวด
เห็นไหมยายถึงบอกว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งถ้าวิ่งมันก็ล้มมันสะดุดขาตัวเองมันก็ล้ม
เลย ด้วยเลยค่ะเอง
มันสะดุดขาเอง
ดู
โอ้ยอย่าไปบิดหูน้องเอาบิดกรีดกลับคืนอ้าวอืดอืดอืด
ไร เจ้าเด็กหูน้องทำไม
บิดหูน้องทำไม น้องก็บิดคืน
เดี๋ยวน้องบิดคืนเลย
<laughs> น้องบิดคืนเลย เอาพี่บิด น้องบิด พี่บิด น้องบิด พี่บิด น้องบิด หูปื๊ดปื๊ดปื๊ด เอากินค่ะ เล่นไปด้วยกินไปด้วยค่ะ กินเองนะ หนูต้องกินเอง หนูโตแล้วนะ ถ้าหนูไปโรงเรียนฟังนะ ฟังยาย ฟังยาย ถ้าหนูไปโรงเรียนหนูกินเองนะ คุณครูบอกว่า เด็กหญิงพลอย ปุริสาย เด็กหญิงเพชร ปุริสายมากินข้าวค่ะ
คุณแม่สั่งแม่
<laughs> หนูก็ต้องไปกินเองนะคะ หนูต้องกินเอง หนูต้องเข้าห้องน้ำเอง หนูต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเลย โอ้ย ยายคิดถึงแย่เลย ยายคงคิดถึงพวกหนูแย่เลย ให้ยายไปด้วยไหม <laughs> ให้ยายไปโรงเรียนด้วยนะ
โอเค
<laughs> โอเค
ก็ได้มากินขัด น้องชื่อฮอด กินมาม่ากันเลย คุณครู อยากกินมาม่าเหรอ
มากินมาม่าเด้อ มากินข้าวทอดไข่เด้อ โอ้ย มีข้าวใส่ด้วย ป้า ขอบคุณค่ะพี่พลอย มีข้าว โอ้ย มีข้าวจ้ำด้วย โอ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ โอ้ แซ่บแซ่บ จ้า
ก็ดูไหน
เห็นไหม ดู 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 แดงก็นั่งแบบสวยงาม ห้องก็นั่งแบบสวยงาม เห็นไหม แม่แดงอ่ะ สอนให้ห้องนั่ง เห็นไหม นั่งแบบสวยงามเหมือนน้องเพชรน้องพลอยเลย นั่นไง มันจะหกไง ถ้าหนูเล่นน่ะ นี่ว่าต้องวางแบบยายเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
กินแล้ว
ให้กินไปเลย มันตกพื้นไปแล้ว ให้ห้องกินไปเลย อันนี้มา มา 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 เนี่ย หนูไม่ต้องจับ